เนี่ยเราเริ่มมีปัญญาตรงนี้เมื่อเราเริ่มมีปัญญาค่อยศึกษาไปดิอะไรเป็นบุญในทางพระพุทธศาสนา ก็คือเบื้องต้นเขาเรียกบุญกิริยาวัตถุ3แล้วก็บุญกิริยาวัตถุ10เหมือนกันแต่ว่า3เขาย่อๆง่ายๆ10มันลึกไปเดี๋ยวว่าน่าจะมาคุยให้ฟัง3ก็คือทาน2ศีล3เจริญภาวนาคือทำกรรมฐานไหว้พระสวดมนต์อะไรพวกนี้ แต่ที่ลึกๆที่จะเป็นนามธรรมนั้นยังลึกอย่างนี้ คือการอ่อนน้อมถ่อมตนนี่กับบุญเป็นจิตอาสานี่กับบุญ การปฏิทานไมทำบุญอุทิศให้ผู้มีพระคุณนะนี่กับบุญปัตตานุโมทนาไม่อิจฉาริษยาผู้อื่นยินดีในสิ่งที่เขาเป็นคนดีได้ดีนี่กับบุญนะการฟังธรรมนี่กับบุญการให้ธรรมะเป็นทานนี่กับบุญการมีสติสัมปชัญญะระลึกถึงว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีเหตุมีผลสิ่งใดเกิดแต่เหตุแล้วก็ดับที่เหตุนะอัตนาหิอัตโนนาถนตัวนี้สำคัญอัตนาหิอัตโนนาโถเอาตนเป็นที่พึ่งของตนอย่าเอาที่อย่างอื่นเป็นที่พึ่งเรามันช่วยเราไม่ได้หรอก มันเพียงแต่ปลอบใจเราได้เฉยให้เรามีกำลังใจเท่านั้นเพราะอะไรเพราะจิตเราอ่อน ไอ้จิตอ่อนเนี่ยตอนนี้กำลังคุยเนี่ยเรื่องทานศีลภาวนาภาวนาตัวนี้มันคุยเอายอดมาคุย ทั้งหลายมันเกิดแต่จิตแล้วนะ ถ้าจิตเราไม่เอาซะแล้วทานมันก็ไม่สร้างศีลมันก็ไม่รักษานะแต่ถ้าเราฝึกจิตแล้วเนี่ย จิตตังสุขขาวหังเนี่ยฝึกจิตดีแล้วนะมันนำสุขมาให้นะ นำสุขมาให้นำสุขจริงๆมันอยู่ที่จิตเราอ่ะ เขาเรียกว่ามองโลกในแง่ดีกับมองโลกในแง่ร้ายเนี่ยทีนี้มองโลกในแง่ดีมันมองได้ มองโลกในแง่ร้ายมันมองได้แต่ทั้งสองส่วนสองอย่างนะมันถูกจิตมันถูกฝึกมาแล้วถูกฝึกเพราะอะไรถ้าเราเป็นคนดีนะเราคิดดี แต่ถ้าเราเคยเป็นคนไม่ดีหรือขณะนี้เราเป็นคนไม่ดีเราจะฝึกให้มันดีฝึกไม่ได้ เพราะมันกังวลไงมันไปย้อนแย้งกับไอ้สิ่งที่เรากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่เราคิดไม่ดีกับคนอื่น คิดขโมยคนอื่น คิดไปมีชู้คนอื่นคิดโกหกคนอื่นอ่ะ คิดว่าจะเอาแต่ของคนอื่นไม่เคยให้เลยแล้วเราก็คอยระแวงอยู่ไอ้ของเราจะหายนะเพราะเราเคยรักเขามาไงเราก็ระวงระแวง ว่าเอ้ยเดี๋ยวของเราจะหายนะเอ้า เดี๋ยวจะมีชู้กันเกิดขึ้นเพราะเราเคยทำสิ่งทั้งหลายพวกมันติดใจหัวใจของเราอ่ะมันคล้ายๆเหมือนว่า ใจเรามีแผลมาก่อนมันก็คอยระแวงระวังในสิ่งที่เราเคยทำกับคนอื่นนี่แหละเขาเรียกมันคือวิบากกรรม สิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ยแหละทีนี้ไม่เป็นไร คนโบราณเขาว่าไม้ล้มข้ามได้ คนล้มอย่าข้าม